สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้ามีงานเสื้อลูกไม้สวยๆ จากแบรนด์ pinkboutique มาแนะนำกันค่ะ เริ่มที่รุ่นแรกเลยนะคะ รหัส Pink หนึ่งสามเจ็ด ค่ะ งานรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของเข้ามาเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภานี้เองค่ะ งานรุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด หก สีค่ะ เป็นสีสวยๆ มาใหม่เลยนะคะ ทรงเสื้อนะคะจะเป็นงานคอปกพับค่ะ กระดุมหน้า กระดุมด้านหน้าสามารถแกะใช้งานได้จริงทุกเม็ดนะคะ จะเป็นงานกระดุมมุกสวยหรูเลยค่ะ แขนเสื้อจะเป็นงานแขนกระบอกตรงยาวสามส่วนนะคะ งานรุ่นนี้จะมีซับในให้ด้วยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวบางกลัวโป๊เลยนะคะ สามารถใส่แมทได้ทั้งกางเกง กระโปรง และผ้าถุงเลยค่ะ เสื้อรุ่นนี้จะมีซับในติดตัวให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวบางกลัวโป๊เลยค่ะ ชายเสื้อทั้งสองข้างจะมีการผ่าข้างให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวติดตึงสะโพกเลยค่ะ สำหรับงานด้านหลังนะคะ จะเป็นลูกไม้ทั้งตัวค่ะ มีการเย็บเกล็ดด้านหลังให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าสวมใส่แล้วติดหรือตึงช่วงหน้าท้องเกินไป สามารถเลาะออกได้ค่ะ สำหรับสีแรกคือสีชมพูกะปิค่ะ สีที่สองคือสีส้มอิฐค่ะ สำหรับราคาเสื้อรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ โอนชำระทางร้านจัดส่งให้ฟรีนะคะ หากเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สีเขียวหรือเขียวตองนั่นเองค่ะ สีฟ้าครามค่ะ สีฟ้าครามเป็นอีกสีหนึ่งที่มาใหม่ล่าสุดในรอบนี้เลยนะคะ สีชมพูบานเย็นค่ะ เป็นอีกสีหนึ่งที่สวยสดใสไม่แพ้กันเลยค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ งานรุ่นนี้นะคะจะมีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นิ้วค่ะ หากลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรแจ้งแม่ค้าที่เบอร์ด้านบน แจ้งรหัส พิงค์ หนึ่งสามเจ็ด ตามด้วยสีและไซส์ได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นถัดมานะคะ คือรหัส พิงค์ หนึ่งสามแปด ค่ะ งานรุ่นนี้จะเป็นลายคล้ายกันนะคะ ต่างกันที่ทรงเสื้อค่ะ งานรุ่นนี้นะคะ คอเสื้อจะเป็นงานคอขอบแต่งดอกลอยค่ะ เป็นงานกระดุมหน้าเช่นกันค่ะ งานรุ่นนี้จะเป็นกระดุมซ่อนหรือกระดุมแปะนั่นเองค่ะ มีมาด้วยกันทั้งหมด หก สีค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมสีเพิ่มเติมในคลิปก่อนได้นะคะ รายละเอียดของทรงเสื้อรุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานแขนกระบอกตรงยาวสามส่วนเช่นกันค่ะ คอเสื้อจะเป็นงานคอขอบแต่งลูกไม้ดอกลอยนะคะ ยาวมาจนถึงแนวกระดุมเลยค่ะ สำหรับด้านหลังงานรุ่นนี้จะเป็นงานลูกไม้ทั้งตัวนะคะ มีการเย็บเกล็ดหลังให้ด้วยค่ะ งานเสื้อลูกไม้ทุกตัวของแบรนด์ pinkboutique จะมีซับในให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวบางกลัวโป๊เลยค่ะ ลูกค้าสามารถใส่ออกงานแมทกับกางเกงกระโปรงและผ้าถุงได้เลยนะคะ สำหรับสีแรกคือสีชมพูตุ่นค่ะ มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นิ้วค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ โอนชำระทางร้านจัดส่งให้ฟรีค่ะ หากเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สีถัดมานะคะ คือสีน้ำทะเลเข้มค่ะ สีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่มาใหม่และสวยมากๆค่ะ สีแดงเลือดหมูค่ะ สีส้มอิฐค่ะ สินค้าของที่ร้านถ่ายจากงานจริงทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นรับประกันเลยค่ะ ว่าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ สีกาแฟค่ะ รุ่นถัดมานะคะ จะเป็นงานผ้าคอตตอนดอกลอยค่ะ งานรุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานซิปข้างใต้รักแร้ด้านซ้ายค่ะ ทรงเสื้อจะเป็นงานแขนระบายนะคะ มีมาด้วยกันทั้งหมด หก สีค่ะ รหัส พิงค์หนึ่งสามเก้า ค่ะ งานรุ่นนี้จะเป็นงานสีโทนสดใสทั้งหมดเลยนะคะ งานสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถใส่แมทได้ทั้งกางเกง กระโปรง และผ้าถุงเลยนะคะ งานรุ่นนี้จะมีซับในเต็มตัวให้ค่ะ จะเป็นซับในทรงเสื้อกล้ามนะคะ ผ้านุ่มใส่สบายและระบายอากาศได้ดีมากๆค่ะ คอเสื้อจะเป็นงานทรงคอปาดนะคะ แขนเสื้อจะเป็นงานแขนระบายค่ะ จะเป็นงานซิปข้างใต้รักแร้ด้านซ้ายนะคะ สำหรับชายเสื้อทั้งสองข้างจะมีการผ่าข้างให้ด้วยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวติดตึงสะโพกเลยนะคะ สำหรับความยาวเสื้อนะคะ ไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ หากลูกค้าชอบรุ่นนี้สามารถโทรแจ้งแม่ค้าที่เบอร์ด้านบนได้เลยค่ะ แจ้งรหัส พิงค์หนึ่งสามเก้า ตามด้วยสีและไซส์ได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โอนชำระทางร้านจัดส่งให้ฟรีค่ะ หากเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ สีนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ มาใหม่เช่นกันค่ะ สีขาวก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถใส่ออกงานหรืองานบุญงานต่างๆได้เลยนะคะ สีส้มอ่อนค่ะ สีถัดมาจะเป็นสีใหม่นะคะ คือชมพูตุ่นนั่นเองค่ะ จะเป็นโทนชมพูกะปิตุ่นๆนะคะ และสีเหลืองค่ะ หากลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถโทรหาแม่ค้าสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ